อีอ้วนอยากเข้าบ้านมึงไปเรียนเลอะ มึงอีอ้วนอยากเข้าบ้าน อีอ้วนอยากเข้าบ้าน อยากไปตากแอร์ ทำยังไงวะ ทำยังไงถึงจะเข้าบ้านได้วะ แบงแบงเปิดประตูแบง แบงเปิดประตู แบง เปิดประตูเร็วๆบางทีมันจะสวบกูทั้งนอกแล้ว หยุด ห้ามสวบนะ แบงเร็วๆมาเฝ้าเปิดมันจะกัดกูได้ดิเร็วๆเปิดประตู แบง ยาเด้มึงมึงยาเด้ กูสู้ตายเด้ เปิดประตูให้หน่อยก้าคนอยู่ข้างในก้าหมาข้างนอกจะเข้าบ้านเร็วๆ เปิดประตูหน่อย ไม่มีระบบเรียนแล้วเปิดแล้ววะ หรือต้องไปทางนี้ แบง ไม่เห็นกูบ่นี่กูอยู่ทางนอกนี่ ลูกทรพีมันสิสวบกูเลยนี่มึงว่าเปิดแบง เป็นระบบเรียกคืออีหลีบอกว่าคืออีสากว่าวะ เหม็นยังวะ อ๋อเหม็นหำเจ้าของแม่มึงว่าเหม็นหยัง กูก็ว่ากูอาบน้ำแล้ววะ ไม่เปิดก็นั่งรอตรงนี้แหละกว่าจนกว่าจะเห็นใจนะครับ โอ้บักข่านี่คือนั่นเปิดแต่นอกวะ แกล้งกูอีกแล้ว แบง นี่เปิดบ่เปิด โอ้กูใจหายเลย เปิดเดี๋ยวนี้ เปิด ดังสูตรบ่ได้วันมีปองวะ โอ้ย หาปองก็ดอก ยามาแนมหนากูเด้ กูเข้าได้ผู้เดียวมึงไม่ต้องเข้า ยาเด้มึงแต่ก่อนไม่กูอยู่ผู้เดียวได้บาดหลังนี่ แม่มันอยากเข้าบ้าน ยายบอกว่ายังไม่กินข้าวเลย ยายบอกว่ายังไม่กินข้าวไม่ให้เข้าบ้าน เออยายบอกว่าไม่ให้กินข้าวก่อนเห็นไหมนะยายพูดอะนะ ไปกินข้าวก่อนค่อยเข้าบ้าน เฮียก็แค่บ่แสบเนาะ ฝีมือสู่ยายวันบ่ได้ มาเข้ามาเร็วๆตูดเอาหูนี่นี่นี่มืออยู่นี่เห็นไหมนี่ตูดเข้ามาเร็วๆเร็วๆเข้ามา มา มันหาทางเขาอยู่แบบมันหาทางเขาข้างนอกอยู่มันจะเขาข้างใน เข้ามาสินี่นี่แม่มันเปิดเลยแม่นี่แม่หูปองนี่แม่ก็เปิดเอาเองนะแม่ เข้ามา แมนเข้ามาเร็วๆ อ้วนเขาเข้าบ้านแล้วอ้วนเขาซัก ซัก ซัก มา ซัก แม่งเอ้ยอ้วนเออเหยียบตีนกู
ไปแล้ว
ถูกแล้ว อ๋อมาเอาขนม เอามาเอาอาหารโอ้ขาดนึกกี่ขาดของกินไปตอนนี้มึงเนาะให้มันเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้น โอ้อย่าดื้อนะ แมง แม่